ไปกันต่อดีกว่าค่ะกับอีกหนึ่งวัดนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ไปวัดราชประดิษฐ์นะคะ แถวสราญรมย์วัดนี้นะคะคือวัดราชประดิษฐ์ค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ประจำรัชกาลที่ 4 นั่นเองเป็นวัดหลวงขนาดเล็กนะคะ สร้างบนพื้นที่ที่ซึ่งเคยเป็นสวนกาแฟใกล้พระบรมมหาราชวัง ภายในวัดเนี่ยเต็มไปด้วยความงดงามของสถาปัตยกรรมนะคะ ตั้งแต่ประตูทางเข้าก็จะมีการแกะสลักเป็นรูปเสี้ยวกลางกำลังลำง้าว อยู่บนหลังสิงโต พระวิหารหลวงหรือว่าพระอุโบสถนะคะ ซึ่งภายในนะคะประดิษฐานองค์พระพุทธสิหังคะปฏิมากรค่ะ พระประธานในพระวิหารหลวง
อ๋อ จำลองจากพระพุทธสิหิงค์พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ผู้คนมักจะนิยมมากราบไหว้ขอพรที่นี่ และภายในเนี่ยยังมีความสวยงามของภาพจิตรกรรมฝาผนัง พระราชพิธี 12 เดือนให้ได้ชมกันอีกด้วยนะจ๊ะ ออกจากพระอุโบสถแล้วเดินไปทางด้านขวาจะเจอกับหอไตร ปราสาทยอดปรางทรงเขมร ภายในเป็นที่เก็บพระไตรปิฎกที่เขียนด้วยใบลานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ถัดไปก็จะเป็นปาสารเจดีย์ประธานของวัดเป็นที่ประดิษฐานพระรูปหล่อสำริดของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 9 และก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดแห่งนี้ด้วยค่ะ และก็ยังมีหอพระจอมภายในประดิษฐานพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 4 ขนาดเท่าพระองค์จริงด้วย วัดนี้ตั้งอยู่ถนนสราญรมเขตพระนครพระวิหารหลวง จะเปิดให้เข้าชมเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันพระเท่านั้นค่ะ
จ้าจริง
นี่ขอเล่าเพราะว่าไปแถวสราญรมบ่อยวังสราญ
สวย ย่าไปทำไมจ๊ะ
พอคุณย่าไป
ไปเดินเที่ยวไปไหว้พระไปเที่ยวพระบรมมหาราชวัง
จ้า
อ่า